ครับ ก็จะมีถังน้ำมันนะครับผมนะครับถังน้ำมันแล้วก็เป็น control 2แกนนะครับตัวนี้เป็น control 2แกน control ตัวนี้3,000นะครับ control ตัวนี้นะครับ 3,500 บอก 3,000 เดี๋ยวนะดูราคาแป๊บนึงครับผม control 2แกนนะครับ 3,000 นะครับผม control 2แกนนะครับผม 3,000 นะครับ กระบอกยาว 3,500 นะครับครับพี่น้องเนี่ยกระบอกยาวเลย 3,500 กระบอกสั้น 3,000 ครับผมกระบอกสั้น 3,000 นะครับ ตัวปั๊มนะครับผมตัวปั๊ม 3,000 ครับตัวปั๊มนะครับปั๊ม 3,000 ถังน้ำมัน 500 ครับผมพี่น้องถังน้ำมัน 500 นะครับ ครับ ส่วนถ้าแกนเดียวก็ 2,500 ครับแกนเดียว 2,500 นะครับ กระบอกยาวนี่มัน ยาว 60 ครับ ยาว 60 นะครับ เนี่ย ยาว 60 นะครับ ตัวสั้นนี่40 ครับตัวสั้น 40 ตัวสั้น 40 ชัก 50 ครับตัวยาวเวลาชัก 50 ตัวสั้นชัก 30 นะครับตัวนี้ครับ กระบอกนี้นะครับผมพี่น้องครับ พี่น้องคนไหน สนใจนะครับหรือ ต้องการ ชุดยกก็ โทรมาได้ครับผมนะครับ 0833016555 นะครับเป็นกระบอกใหม่นะครับผมเป็นของใหม่หมดครับนะครับที่เห็นมี นี่เป็นรอยกลึงนะครับผมเขากลึงใหม่เดิมทีมันเป็นแบบเป็นลูกยางครับผมนะเป็นลูกเบี้ยวนะครับผมแต่กลึงมาเป็น6 หุนหมดจะได้สะดวกสบายนะครับผมพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนปั๊มจะมีตัวนี้แถมไปให้นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่สั่งของจากผมนะครับสั่งของผ่านผมนะครับจะมีตัวนี้แถมให้ต้องเข้าใจนะครับตัวนี้ต้องเก็บไว้นะครับอย่าให้หายนะครับตัวนี้ครับนะครับ ตัวนี้ สำหรับเข้าตัวปั๊มโดยเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนพวกตัวต่อพวกตัวตรงตัวต่อมานี้ เราไปหาที่ร้าน อัดสายให้เขาหาให้นะครับผมนะครับก็จะมีนะครับ นี่นะครับ โทรมาครับผมนะพี่น้องถ้าพี่น้องคนไหนมองหาชุดไฮดรอลิกอยู่ก็โทรมาได้ครับผมนะขายแยกชิ้นก็ขายนะครับผมนะครับโอเคแกขายแยกชิ้นก็ขายนะครับหรือว่า จะสั่งเป็นชุดก็ได้นะครับชุดเล็กก็ 9,500 ครับชุดใหญ่ก็ 13,500 นะครับผมนะพี่น้องนะครับฝากด้วยครับผมนะพี่น้องครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผมถ้าพี่น้องคนไหนยังหาอะไรตัวไหนไม่ได้ก็โทรมาคุยกันปรึกษากันนะครับผมนะครับเผื่อผมมีแนวทางแนะนำให้นะครับผม นะครับกระบอกนี้60นะครับยาว60นะครับผมชัก50ยาว60นะครับ กระบอกนี้ นะครับ ยาว40นะครับ ชัก30นะครับกระบอกสั้นนะครับผมบอกสั้นชัก30บอกยาวชัก50นะครับยาว60นะครับ นี่ยาว 40 ชัก 30 นะครับกระบอกสั้นนะครับผม โอเคครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ฝากเลยนะครับผมถ้าพี่น้องคนไหน ยังหาชุดไฮดรอลิกไม่ได้นะครับ ก็ โทรมาครับไม่ต้องห่วงครับถ้าไม่ต้องกลัวว่าจะต่อไม่ได้ครับผมถ้าสั่งจากผมไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะต่อไม่เป็นต่อไม่ได้ ติดตั้งไม่เป็นนะครับ ผมบริการหลังการขายไม่ต้องห่วงครับผมนะครับโทรมาได้เลยครับ ถ้าใครสั่งของสั่งชุดไฮดรอลิกนะครับ ผ่านผมไม่ต้องกลัวว่าจะติดต่อจะต่อไม่เป็นติดตั้งไม่เป็น ไม่ต้องกลัวครับผมนะพี่น้องเนาะโทรมาเลยครับนะครับ หรือว่าพี่น้องคนไหน ที่ซื้อจาก ที่อื่นไปก็ต่อไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับปรึกษาผมได้เหมือนกันครับผมนะผมยินดีปรึกษานะครับผมนะสำหรับพี่น้องนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผมนะ มา นำเสนอชุดไฮดรอลิกกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม